สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ช่องแห่งการเรียนรู้นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยว เราจะมารีวิวนะครับ ตัวหน้าจอดำนะครับ เนี่ยครับ รีโมทแอร์นะครับ หน้าจอมันดำครับ การมองสัมผัสตัวเลขไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยว วันนี้เราจะมาแก้ไขการของอาการของหน้าจอดำนะครับ ด้วยวิธีง่าย ๆนะครับ อุปกรณ์ไม่กี่อย่างนะครับ ไขควงนี่แหละครับ ไขควงแล้วก็เป็นเทปอลูมิเนียมนี่แหละครับ เดี๋ยว เราจะตามๆกันนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ อาการหน้าจอดำนะครับ อาการหน้าจอดำผมทำการมาแก้หลายตัวแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่มีการรีวิวนะครับ ผมจะไม่รีวิวฝากนะครับ ฝากไว้ตรงช่องนี้ครับ เอาไว้ให้ FC นะครับ FC แล้วเพื่อนช่างนะครับ มาดูวิธีการร่วมๆกันนี่แหละครับ เนี่ยครับ แล้วก็ถอดน็อตนะครับ แล้วก็ หน้าจอนะครับเนี่ยเห็นหน้าจอนะครับดำๆนี่แหละครับ เดี๋ยวเราดึงออกเลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะมี เนี่ยครับ pin นะครับ pin และ connect ที่ไปหน้าจอนะครับ ดึงออกได้เลยนะครับ ดึงออกหน้าจอได้เลย นี่ดึงออกได้เลย แล้วก็แกะแผ่นฟิล์มนะครับเนี่ยครับ ฟิล์มมันเป็นฟิล์มเก่าที่มันเจอความร้อนแล้วก็เสื่อมหน้าครับ เราจะแกะออกนะครับ ใช้ตัวคัตเตอร์หรือของมีคมเนี่ยครับ เนี่ยครับงัดออกครับ ค่อยๆงัดออกนะครับ อย่าให้หน้าจอแตกนะครับ ถ้าใครมีเล็บก็สามารถใช้เล็บก็ได้นะครับ เนี่ยครับ งัดหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ดึงฟิล์มเก่าออกนะครับ นี่ อันนี้หน้างานจริงนะครับทำให้กับลูกค้านี่แหละครับ เพราะมันใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็บอกเอ้าอย่างนี้ ก็เลยทำให้ลูกค้าที่หน้างานเลยนะครับ ที่รถนี่แหละครับ รถทำงานนี่แหละ เนี่ยครับ ค่อยๆแกะครับ แกะเนี่ยครับ ก็เราก็จะสังเกตเห็นมันจะมีกาวนะครับ กาวจากฟิล์มนี่แหละครับ ด้วยความร้อนด้วยอายุการใช้งานนะครับ มันก็จะเกิดเสื่อมนี่นะครับ เดี๋ยว ใช้มือขูดก็ได้ครับ ใช้มือขูดนะครับ ไม่งั้นก็ใช้ทินเนอร์หรือยางสน หรือก็ยาทาเล็บก็ได้นะครับ ขัดให้หน้าจอให้กาวมันออกนะครับ กาวที่เป็นฟิล์มเก่าตัวนี้ครับ ที่มันเสื่อมนี่นะครับ ขัดให้มันใสเลยนะครับ เนี่ยครับ รูปแบบง่ายๆครับ อุปกรณ์ไม่เยอะนี่แหละครับ นี่ เราก็จะได้หน้าจอที่ใสแล้วนะครับ เนี่ยครับไอตัวฟิล์มที่มันเสื่อมนี่แหละครับ ฟิล์มตรงหน้าจอรีโมทเนี่ยครับ วิธีแก้ไขไม่ยากเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะแปะนะครับอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียม ข้างหนึ่งเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วอีกข้างหนึ่งจะเป็นกาวนะครับ ที่เราจะใช้แทนตัวฟิล์มที่มันเสื่อมนะครับ เดี๋ยวเราวางไว้ตำแหน่งดีๆนะครับ แล้วก็ปะไปเลยนะครับ ใช้แผ่นอลูมิเนียม ที่เราเตรียมมานะครับ ที่สมัยแต่ก่อนเขาเอาไปปะสังกะสีกันเนี่ยครับ ที่มันรั่วๆนี่แหละครับ นี่แหละครับ ปะไปเลยครับ แล้วทำให้มันเรียบนะครับ ขูดให้มันเสมอนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัดตามรูปเนี่ยครับ เนี่ยครับ แผ่นที่เราปะสังกะสีกันหรือฝาหม้ออะไรพวกนี้แหละครับ เนี่ยครับ แล้วก็ใช้คัตเตอร์ในการตัดนะครับ ให้เข้ารูปทรงเดิมนะครับ ค่อยๆกรีดนะครับ ค่อยๆกรีด เนี่ยครับ รีวิวนี้ทำหน้างานเลยนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ ใช้เวลาประมาณ 4 นาทีก็สามารถใช้งานคืนได้นะครับ รีโมทไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ รีโมทไม่ต้องซื้อใหม่ สามารถแก้ไขด้วยตัวเองได้เลยนะครับ ทำตามผมนี่นะครับ ทำตามผมประมาณแบบรูปแบบง่ายๆเลยนะครับ นี่ แล้วก็ตัดตามรูปทรงมันนี่แหละ เราแค่เตรียมแผ่นนะครับ เตรียมแผ่นอลูมิเนียมนี่แหละครับ ที่เขาเรียกว่าตัวปะสังกะสีเมื่อสมัยแต่ก่อนเนี่ย ปะรอยรั่วเนี่ย นี่ก็จะกลับมาเหมือนเดิมเหมือนใหม่เนี่ยแหละครับ แล้วก็ประกอบคืนนะครับ ประกอบหน้าจอแล้วก็ใส่พินนะครับ ตัวนี้เป็นพินสัญญาณนะครับ ที่ connect กับตัวแผง control เนี่ย ไปหน้าจอเนี่ย ประกอบแล้วก็ยึดน็อตให้อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ นี่แหละครับ ให้เข้ารูปทรงมันเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นน็อต4ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูผลของที่เราใส่ฟิล์มตัวใหม่เข้าไปนะครับ ฝาก FC กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างเนี่ยครับ นี่ก็อยู่หน้างานนะก็ทำให้ลูกค้านี่แหละครับ นี่แหละครับ ทำแบบเรียลไทม์เลยนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ 4 นาทีนะครับ 4-5 นาทีก็สามารถทำได้แล้วนะครับ บางครั้งลูกค้าไม่รู้ครับ ก็จะซื้อตัวรีโมทใหม่นะครับ แต่การแก้ปัญหาไม่ยากครับ แก้ปัญหาด้วยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราประกอบแล้วก็ใส่ฐานนะครับ ดูการแสดงผลหน้าจอเอานะครับ เนี่ยครับ ประกอบให้สนิทนะครับ นี่ก็ได้หน้าจอใหม่นะครับ ไม่ดำแล้วนะครับ ไม่ดำแล้วครับ เดี๋ยว ผมหาฐานก่อน ใช้ฐานจากรีโมทตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่รีโมทตัวนี้ คือเนี่ยครับฐานไม่ค่อยดีแล้วครับมันมี <laughs> เพราะว่ามันอ่อนแล้วครับผมพยายามบีบนะครับบีบให้มันกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับแต่ก็ใช้ได้ครับเนี่ยครับหน้าจอแสดงผลนะครับ สามารถสั่งงานได้ปกตินะครับ เนี่ยสัญญาณพันเดี๋ยวผมจะเช็คสัญญาณพันจะมีแสง การเช็ครีโมทก็จะใช้กล้องเนี่ยครับมันจะมีแสงออกมาตรงหน้าจอนี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ รูปแบบการเปลี่ยนหน้าจอที่มันเสื่อมก็มีประมาณนี้นะครับสามารถทำเองได้นะครับ
อยากให้ ได้ละคลิปหนึ่งผมนอนหลับละ